โอ้ยอยู่ด้านนอกมีโอกาสตาย
ตังรีบจัดการ
โอ้ย
เผด็จศึก
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย ตามมาเฮีย
ไอ้โกเลม
เจ็ดแม่หุ่นสังหาร
<laughs>
เอ้ย เอ้ยยี่ข้างมึงแหละแต่ละคนแต่ละองค์แต่ละตัว
เฮ้ยมันเล็งแล้วมันเล็งแล้วกูตายแล้วเออ
ไหนไหนมันอยู่ไหนไอ้ตังมันอยู่ไหนตัง
ไอ้เหี้ย
เออเอา
ไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยไปโคตรแม่นไอ้เหี้ย
แม่นน้ำเหี้ยอะไร
กูกระซ่วงกระซ่วงกูกระซ่วง
โดโดโด
กระซ่วงหมด
อือ
ไอสัตว์โดไอเหี้ยไอสัตว์ไอสัตว์ มาดิ
กูเอาลงเลยเยาวทานหัวเราะโลบอกหัวเราะ
มึงมึงฆ่าแต่กูกูฆ่าแต่กู
ยิงยิง
ไล่หัวล้อไล่หัวล้อไล่หัวล้อ
กูจะรู้ไอสัตว์โด
เอาหัวล้อไล่
ไอเหี้ยเอ้ย
กินดิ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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคุณบิน กินแม่ความฝันกูเฮียหยุด ไปแล้วไอ้เสื้อ ไอ้เฮียนี่แม่งไอ้เฮียแม่ง เอฟ สิบหก กูเฮียนี่แม่ง ไอ้สัตว์
อืออืออุ้ยกูจี๊ดจี๊ดอุ้ยจี๊ดจี๊ดถามกูจี๊ดด้วย เอ้ยกูนี่แหละตัวจี๊ด
เอื้อ
กูเท่านั้นที่ต้องเป็นคนขับ
ไม่ทันขาดคำนี้
ยันแม่ของกู
ของมึงเหี้ยอะไรวะไอ้ควายมันติดเสาไอ้เหี้ย
ยืมหน่อย
แม่ sniper sniper
อยู่เหี้ยอะไร อืมอืม
sniper เลนฟิล
อืม
เอา
ไอ้ตังแจ๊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 
เฮ้ยอย่าอย่าซูลิงดิอย่าซูลิง
เอ้แจ๊แจ๊แจ๊โอ้ยเฮียแจ๊หมดเวลา
อย่าซีเลงอย่าซีเลง
แจ๊แจ๊แจ๊หมดเวลา
อะแจ๊ะแจ๊ะอะจวบจวบ
เฮ้ยทำทำทำ
จวบจวบ
โอ้ยโดนดูด
อื้อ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  เสียงเสียงมันกลางแล้วมันสะดุดอย่างเงี้ยเลย
บอกแล้วไอ้เฮียยันแม่มึงจะฟันตลอดเวลาจนกว่าตายเหรอวะไอ้เฮียมึงเก็บดาบ
เดี๋ยวมันเดินมาเดี๋ยวมันเดินมา อย่าเดินเหยียบเลย ไอ้ควายกูบอกอย่างนี้อ่ะ
แอบปลากิ๊กกิ๊ก
เฮ้ยห้าดาวเอ็ดเวิร์กคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยลูฟี่ลูฟี่กับเนจับมือกันบ่ ไอ้แม่งแม่งมีอุซบด้วยพ่อ
เฮ้ยแม่งทำใส่กูนี่กูเอาของให้ละไอ้เหี้ยห้าดาว
เหี้ยแม่งมีแม่งมีทุกอย่างเลย
ไหนทำใส่กูนี่ไอ้เหี้ย
เอ้ยไอสัตว์แม่งมีคอโคไดมี ตายไม่หยุดเลยกูตายไม่หยุดช่วยกูทีช่วยกูที
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
เอาดิ้งกันหมดเลย
เหี้ยมันยัง
คืออะไรวะเนี่ยมึงมันคืออะไรวะ
ห้าดาวเอ็ดเวิร์ดนิวเกตคืออะไร
มีอาคายิโนะด้วย
ควายอะไรวะ
มีนามิด้วย
ตาย ไอ้เหี้ยกูกูจะกูจะบอกว่าตายตายแล้วไม่หายด้วย
มันคือพลังอะไรวะเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เมาโก
โอ้ โอ้
กวาดเลย
คนไหนคือเมฆวะ
<laughs> แม่งหาไอ้เมฆกดจริงไอ้เตะ
แล้วก็ศูนย์
Trust me, girl, take all you see. Let me in, don't give in. Trust me, girl, take all you see. Let me in, don't give in. Trust me, girl, take all you see.